สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนป่าของเรานะคะโซนนี้จะเป็นยางนา ตัดหญ้าขึ้น ตัดหญ้าทิ้งไปแล้วก็จะสวยงามนะคะ ดูนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้ขึ้นมา ชัดเจนนะคะ แตกต่างมากกับการที่ยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะเนี่ยค่ะโซนนี้จะเน้นไปที่ยางนานะคะ เพราะว่าเราต้องการทำสวนเห็ดในโซนนี้ จะปลูกไว้เพื่อเก็บเห็ดนะคะ เราก็เลยเน้นไปที่ยางนานะคะ ส่วนโซนด้านบนนั้นจะเป็นพยุงไทยนะคะ พยุงไทย แล้วก็แทรกด้วยยางนาตะเคียน มีกล้วย มีสักทองนะคะประดูปลา แล้วก็จะแทรกเข้าไปนะคะ แต่หลักๆจะเป็นพยุงนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนริมคลองของเราจะลงเป็นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวแกงนะคะ อันนี้คือบรรยากาศสวนป่าของเราอายุ 1 ปี 8 เดือนนะคะ เริ่มปลูกตั้งแต่ 1 มกราคม พศ 2566 นะคะ ผ่านมาจะเข้าปีที่ 2 แล้วนะคะ ก็มีตายไปบ้างนะคะ รอดหลงเหลือมาบ้างนะคะ โซนนี้ยังไม่ลงต้นไม้ยืนต้นนะคะ เพราะว่าเราเก็บไว้ทำสวนผักก่อน ก็จะมีการปลูกบัวปลูก หอมปลูกแตงไปก่อนนะคะ ในช่วงฤดูหนาว เพราะว่า ดินตรงนี้มันจะเป็นดิน ก้นบ่อ เป็นดิน ร่วน เป็นดินไม่ใช่ดินร่วนนะคะ เป็นดินทราย ดินเหนียว ดินลูกรัง เราก็เลยมีการเอาผักมาปลูกก่อน เพื่อที่จะใช้ ปุ๋ยจาก ผักที่เราใช้นะคะ จะเป็นปุ๋ยคอก แล้วก็ใช้ ฟางมาคลุมอย่างนี้นะคะ ที่เราก็จะมีการปลูกผัก ปรับปรุงดินไปในตัว เพื่อให้ดินเขามีความ ร่วนซุยมากขึ้น ให้มีสารอาหารมากขึ้น ถึงจะได้นำต้นไม้ยืนต้นมาลงนะคะเนี่ยอันนี้นะคะ อันนี้คือตั้งใจที่จะ ปลูกผักก่อนก็เลย ยังไม่ลงต้นไม้ยืนต้นเยอะนะคะ ในโซนนี้เพราะดินเขาจะเป็นดินลูกรัง แต่ปีนี้เราก็มีการลงเสริมไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นแดงนะคะ ลงริมคลองตรงนี้จะเป็นต้นแดงต้นสักนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไงบ้างคะ โซนนั้นยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ โซนไหนตัดหญ้าก็จะดูสบายตานะคะ <laughs> นี่ค่ะคลองของเรายาวประมาณ 100 เมตร กว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ เราก็จะมีสะพานข้าม เพื่อที่จะทำให้สะดวกสบายในการเดินข้ามนะคะ ลดระยะเวลาในการเดินข้ามไปข้ามมานะคะ เพราะเราขุดคลองไปสุดทีนี้มันต้องเดิน รอบมันถึงจะสามารถข้ามไปอีกฝั่งได้นะคะ เราก็เลยทำสะพานขึ้นมานะคะ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นดินทรายเป็นส่วนใหญ่ทรายผสมลูกรัง เราก็เลยลงเป็นกระถินเทพาแล้วก็มะฮอกกานีนะคะ ซึ่งเขาเติบโตได้ดีนะคะ ส่วนยางนาลงไปแล้วตายประมาณ 90% นะคะ <laughs> กล้วยหอมก็ตายนะคะ มะพร้าวน้ำหอมไม่โตค่ะ แคะแกน 1 ปี 8 เดือนดูนะคะ ต้นนี้ยังพอโอเคนะคะ ยังรับสภาพได้นะคะ มาดูต้นนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เล็กมากนะคะ กล้วยหอมทองพันธุ์ท่ายาง ก็ได้เท่านี้ค่ะ 1 ปี 8 เดือนนะคะ นี่คือมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะคะ ทีนี้เราก็เลยมีการลงต้นไม้เสริม อันนี้ปีนี้ก็เลยเอายางนา เอาพยุง เอาแคนา แคป่านะคะ มาลงนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเติบโตได้ แล้วก็มีการปกคลุมให้เขาเลี้ยงดินไปก่อนนะคะ ให้ดินมีสภาพที่ดีขึ้นแล้วเราค่อยจะเอาต้นไม้ที่เราอยากลงมาลงเสริมนะคะ ก็จะมีการตัดสางไปบางส่วน เป็นไงบ้างคะ โซนนี้เราจะทำการเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ เราก็จะใช้หญ้าในสวนของเรามาให้ตั๊กแตน ถามว่าเลี้ยงตั๊กแตนมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเราได้นำเอา เศษหญ้านะคะ เศษหญ้าที่เราให้ตั๊กแตนกินแล้วมันก็จะเป็นเศษหญ้าเขากินไม่หมด แล้วก็มีมูลตั๊กแตนนะคะ ขี้ตั๊กแตนนั่นเอง เอามาทำปุ๋ย ซึ่งเราเอามาปกคลุม เอามาคลุมหญ้า แล้วก็เอามาคลุม ต้นไม้นะคะ เอามาใส่ต้นไม้ ดีมากๆเลยนะคะ เขาสามารถคลุมหญ้าได้ นี่คือเศษหญ้านะคะ เราก็จะนำส่วนนี้แหละค่ะ เข้าไปคลุม ในสวนของเราอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้ เขาคลุมดินเป็นปุ๋ยสลายย่อยดูแล ดินของเราต่อไปนะคะ ก็ถือว่า ดีขึ้นเยอะนะคะ ผ่านไป1 ปีนะคะ ที่เราใช้วิธีนี้ ส่วนโซนตรงนี้ มันจะเป็นที่รับน้ำจากแปลงของคุณลุงนะคะ ทีนี้เราก็จะมีการปรับเปลี่ยนแผน จะมีการขุดเป็นบ่อเล็กๆตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะกักเก็บน้ำที่ไหลลงมาจาก แปลงของคุณลุง เราก็จะมีการ ทำเป็นบ่อเล็กๆไว้เลี้ยงสำหรับเลี้ยงหอย เลี้ยง แหนแดงนะคะ ที่ตั้งใจไว้นะคะ กักเก็บน้ำแล้วก็เราก็จะมีน้ำ มาใช้ในการรดน้ำต้นไม้ ในโซนนี้ได้นะคะ อันนี้คือความตั้งใจ นี่แหละค่ะบรรยากาศสวนป่าของเรา เป็นไงบ้างคะ ส่วนผักตบชวาที่เรา เลี้ยงไว้นะคะในคลองเราก็ปล่อยไว้ให้เขาขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้พอถึงช่วงประมาณนี้แหละค่ะ เดือนสิงหากรกฎาสิงหากันยานี้เราก็จะเอาขึ้นมาคลุมต้นไม้ของเรานะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เอาขึ้นมาคลุม เพราะว่าเขาขยายได้เยอะแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอามาคลุม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือเอามาคลุมต้นไม้ในช่วงฤดูแล้ง ต้นไม้ก็เติบโตได้ผ่านแล้งได้นะคะ เราก็เลยปีนี้เลยตั้งใจ เอาขึ้นมาคลุมเป็นโซนที่มันแห้งแล้งจัดก็คือโซนนี้นะคะ ที่เขาจะเป็นดินทรายจัด ที่มันแห้งมาก เราก็เลยตัดสินใจก็คือเอาผักตบชวาขึ้นมาคลุมนะคะ จะคลุมให้หมด เพื่อจะช่วยรักษาความชื้นในดินให้เขานะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าหลังจากที่คลุมไปแล้ว ดินของเรา จะดีขึ้น จากเดิมไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ